อานิสงส์จากการปล่อยสัตว์ต่างๆมีอะไรบ้าง คลิปนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนสายบุญเนาะสายที่ชอบทำบุญทำทาน ได้มีโอกาสนะได้ดู แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ อยากจะบอกพี่น้องเราแบบนี้ครับเนาะ การทำบุญทำทานเนี่ยไม่ว่าเราจะทำบุญทำทานอะไรก็ตาม ถ้าเราทำด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ของเรา ด้วยใจอันบริสุทธิ์ของเราใช่ไหมครับ เราได้บุญอยู่แล้ว เราได้บุญอยู่แล้วครับ ได้บุญอยู่แล้วเนาะได้บุญได้บารมีอยู่แล้วจากการที่เราได้ทำได้แผ่ นั่นคือความจริง แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะต้องการความเร่งด่วน นะต้องการอานิสงส์ตรง ผมขออนุญาตใช้คำว่าอานิสงส์ตรงนะครับ ก็คือการปล่อยนะครับ การปล่อยสัตว์นะแต่ละประเภทแต่ละชนิดเนี่ย อานิสงส์ตรงเนี่ยไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะครับ อ่าเอาเอาเอาสัตว์น้ำก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ย้ำนะผมจะพูดพูดคำนี้บ่อยหน่อยนะ อย่าเพิ่งเบื่อนะนะครับ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจกัน เพราะบางคนอาจจะเชื่ออีกแบบหนึ่งก็ไม่ว่ากันไง นะเดี๋ยวจะเอ้ยมันไม่จริงไม่ใช่ ก็ถ้าไม่ใช่ของคนอื่นก็ไม่ว่ากันนะแต่ผมเชื่อแบบนี้ แล้วใครเชื่อเหมือนกันก็ก็เอาไปทำแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรซับซ้อน อานิสงส์นะครับจากการปล่อยสัตว์น้ำผมไม่รู้หรอกว่าท่านจะปล่อยสัตว์น้ำอะไร เอาข้อแรกก่อนนะครับ ทุกครั้งในการที่เราจะจะปล่อยสัตว์น้ำนะครับ ผมแนะนำให้เรา ให้เราอ้างถึงอะครับ คือเอ่ยถึง พระแม่คงคาเสมอ ขอพระแม่คงคาเป็นพยานนะครับบัดนี้วันนี้นะครับข้าพเจ้า ได้ไถ่ชีวิตได้มอบชีวิตใหม่ให้กับ ปลานะครับปลาช่อนปลาดุกอะไรก็ว่าไป ขออานิสงส์ผลบุญนี้จงส่งผลดลบันดาลให้ข้าพเจ้า นะครับมีชีวิตที่ยืนยาวอะไรก็ว่าไปตามอานิสงส์ตรงของสัตว์น้ำชนิดนั้นๆ เพราะฉะนั้นทริคก็คือต้องต้องเอ่ยถึงพระแม่คงคา ทุกครั้งนะครับถ้าเป็นสัตว์น้ำ โอเคไหม ทีนี้มาดูนะครับสัตว์น้ำนะครับที่เรานิยมนิยมปล่อยกันเนี่ยอานิสงส์ตรงอานิสงส์ตรงของสัตว์น้ำชนิดนั้นๆมีอะไรบ้าง ที่สุดฮิตสุดฮิตเนาะก็จะเป็น ปลาดุก ปลาดุกเนี่ยก็ปล่อยกันบ่อยถูกป่ะปลาดุกนะครับ อานิสงส์ตรงของการปล่อยปลาดุกนะครับคือการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเอาชนะคู่แข่ง กิจการงานใดก็ตามที่ทำแล้วมันมีคู่แข่ง นะครับอยากให้มันลุล่วงอยากให้ชนะเขาไปสอบแข่งขันไปประมูลแข่งขันอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองไปปล่อยปลาดุกดูนะครับเก้าตัวก็ได้แปดตัวก็ได้นะครับถ้าถามผมมาผมแนะนำอยู่สอง สองตัวเลขก็คือแปดกับเก้า นะครับ หรือจะเลขห้าก็ได้นะเลขห้าก็ดีเหมือนกันนะฮะถ้าจะเพิ่มมาถ้าเป็นสามตัวสามตัวเลขก็ปล่อยห้าตัวแปดตัวหรือเก้าตัว ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็แสดงเจตจำนงดีๆแล้วกันในการที่เราตั้งจิตอธิษฐานตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นปลาดุกเรื่องของคู่แข่ง นะ ปลาอะไรอีกครับ ปลาไหลนะครับ ถ้าเป็นปลาไหลเนี่ยอานิสงส์ตรงอยากจะให้มันส่งผลเร็วๆเนี่ยก็คือเรื่องของการเงินการงานราบรื่นครับ การเงินการงานราบรื่นไม่สะดุดเลยต้องปลาไหล แต่ต้องแสดงเจตจำนงตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะนะครับ ถ้าใครที่ตามผมน่าจะได้ดูคลิปเรื่องของการแสดงเจตจำนงในการใช้บุญไปแล้วเนาะ ก็อานิสงส์ผลบุญนี้จงส่วนผลดลบันดาลให้ ชีวิตการงานการเงินของข้าพเจ้าเนี่ยไหลลื่นไม่สะดุดไม่ติดขัดอะไรเงี้ย ก็แสดงให้มันชัดเจนแล้วกันว่าต้องการอะไรเนาะ ปลาไหลแล้วเนาะ ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนก็เป็นเรื่องของโชคลาภเรื่องของการงานการเงิน ปลานิลก็เหมือนกันนะ ปลานิลก็เป็นเรื่องของโชคลาภการงานการเงินนะครับ แต่ปลานิลหรือว่าปลานิลหรือว่าปลาตะเพียนเนี่ยให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันใจเสาะอะนะครับ เดี๋ยวไป จัดหามาแล้วก็เอาไปปล่อยไม่ทัน แทนที่จะได้บุญกลับได้บาปอีกนะ เอออีกนิดนึงนะครับ ปลาทุกชนิดที่จะปล่อย ที่จะปล่อย ถ้าต้องการอานิสงส์แรงๆ ต้องเป็นปลาหน้าเขียงเท่านั้นนะครับ ต้องเป็นปลาหน้าเขียงเท่านั้น ปลาที่กำลังจะโดน คนซื้อไปเพื่อทำ อาหาร คือพูดง่ายๆมันกำลังจะตายอ่ะ แล้วเราไปซื้อมาเพื่อไถ่ชีวิตเขา นี่คือ นี่คือสิ่งที่เราเราจะต้อง คัดสรรนิดนึง บางคนไปซื้อซื้อปลาที่เขาเตรียมไว้อยู่ข้างบ่อเพื่อปล่อยแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ผมไม่สนับสนุน ไม่สนับสนุน เพราะว่าโดยส่วนใหญ่มันเป็นปลาวนนะ ปล่อยปุ๊บเขาก็จับขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย จะไม่สนับสนุน จะจะต้องเป็นปลาแบบนี้ครับ อานิสงส์มันถึงจะแรง แล้วก็อีกหนึ่งทริคนะครับ เวลาที่เราไปจับจ่ายนะครับ ในการซื้อนะครับ ซื้อปลาที่ตลาดที่เขียงนะครับ ห้ามต่อ อย่าต่อรองราคาเด็ดขาด ไม่ว่าแม่ค้าจะบอกว่ากิโลละเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าวันนั้นถ้าตั้งท่านต้องการอ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วว่าจะไปปล่อยสัตว์นะเนาะ ไปปล่อยปลาเนี่ย เท่าไหร่ไม่รู้ล่ะ ถ้าท่านจะทำนะ ซื้อเลย ไม่ต้องไปต่อรองราคาแล้วครับ ซื้อมาได้เลยครับ แล้วก็เอาไปปล่อย โอเคไหม ไปไหนแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ปลาดุกไปแล้วเนาะ ปลาดุกไปแล้ว ปลา ปลาไหลไปแล้ว ปลาตะเพียน ปลานิลไปแล้วใช่ไหมครับ นี่คือตระกูลปลาทั้งหลาย นะครับ อันนี้ส่งตรงก็ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน ผมนึกไม่ออกแล้วว่ามีปลาอะไรอีกนะครับ เอาตามนี้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มของเตาตะภาพอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องของอายุอยู่แล้ว อายุยืนนะครับ ส่งผลอันนี้ส่งตรงเรื่องอายุยืนนะครับ ท่านแสดงเจตจำนงได้เลย แสดงเจตจำนงในการทำบุญทำทานครั้งนั้นน่ะในการให้ชีวิตอ่ะได้เลย ให้ให้ส่งผลดลบันดาลให้ข้าพเจ้านะครับ ได้รับอะไรก็ว่าไป ที่มันเป็นอานิสงส์ตรงของปลาชนิดนั้นๆนะที่ผมบอกไปเมื่อกี้ อ๋ออีกหนึ่งหนึ่งชนิดก็คือปลาหมอ ถ้าปลาหมอเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของสุขภาพ การเจ็บป่วย ตรงนี้ประสบการณ์ตรงเหมือนกันนะครับใครก็ตามที่เอ่อเขาเรียกว่ามีมีผู้ป่วยวิกฤต วิกฤตนะ ผมแนะนำนะ ไปปล่อยปลาหมอเก้าตัว ปลาหมอเก้าตัว ถ้าใครก็ตามนะครับที่มีญาติพี่น้องนะครับอยู่ใน มีอาการเจ็บป่วยขั้นวิกฤตเป็นผู้ป่วยวิกฤตคือคือหนักหนักมากๆแล้วนะครับ ก็ลองดูเนาะเป็นมันก็เป็นความเชื่อครับแล้วก็ไม่ได้มีต้นทุนที่สูงอะไรขนาดนั้นเนาะ ถวายสังฆทานใช่ไหมครับผ้าไตรจีวรไปทำก่อนอันดับแรกเสร็จแล้วนะครับให้ไปซื้อปลาหน้าเขียงเป็นปลาหมอนะครับ ซื้อมาสองชนิดเลยนะทั้งปลาหมอและปลาดุกอย่างละเก้าตัวอย่างละเก้าตัวแล้วท่านก็เอาไปปล่อย นะครับให้อ้างถึงอธิษฐานจิตถึงพระแม่คงคาขออานิสงส์ผลบุญนี้นะครับจากการให้ชีวิตนะครับกับปลาหมอและปลาดุกเนี่ยทั้งหมด เก้าชีวิตนะครับปลาหมอเก้าชีวิตนะครับปลาดุกเก้าชีวิตเนี่ย ขออานิสงส์ผลบุญนี้เนี่ยจงส่งผลดลบันดาล ให้แม่ของข้าพเจ้าที่มีอาการเจ็บป่วยอะไรก็ว่าไปวิกฤต นะครับหายดีนะครับหรือว่ามีอาการที่ดีขึ้นนะครับหายเป็นปกติเนี่ยในเร็ววันด้วยเถินแบบเนี้ยก็ก็คือแสดงเจตจำนงแบบนี้ให้มันชัดเจนไปเลยเพราะอานิสงส์ของของปลาหมอเนี่ยจะเป็นเรื่องของสุขภาพ นะโดยเฉพาะผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยท่านไปทำได้เลย หลังจากที่ หนึ่งก่อนนะหนึ่งไปถวายสังฆทานใช่ไหมครับพระไตรจีวร พระพุทธรูปหน้าตักห้านิ้วขึ้นไปได้ยิ่งดีนะครับแล้วก็ มาปล่อยปลาหมอพอปล่อยปลาหมอเสร็จก็ไปขอพรกับหลวงพ่อทันใจ นะครับกับหลวงพ่อทันใจขอเรื่องเดียวเท่านั้นก็คือขอเรื่องอาการของผู้ป่วยวิกฤตของเราเนี่ย ให้ดีขึ้นให้หายเป็นปกติในเร็ววัน ทำสามอย่างเนี้ยนะครับ ไม่รู้นะลองดูนะครับเพราะว่าประสบการณ์ตรงผมผมเคยมีเหตุการณ์นี้นะครับแล้วก็มันเหมือนปาฏิหาริย์จริงๆที่เกิดขึ้น นะครับจากผู้ป่วยวิกฤตก็ดีวันดีคืนนะครับจนหายดีเป็นปกติทุกวันนี้ยังยังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลที่มัน อาการสาหัสอะไรอีกเลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะโอ้โหยาวนานแล้วเพราะฉะนั้นลองดูนะครับอันนี้คือ สัตว์น้ำนะสัตว์น้ำอันนี้ส่งตรงคือแบบนี้แต่ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่นะครับไถ่ชีวิตโคกระบือ อานิสงส์ตรงของการไถ่ชีวิตโคกระบือก็คือเรื่องของอายุนั่นแหละ เรื่องของสุขภาพเรื่องของอายุยืนเรื่องของ เคราะห์กรรมนะครับปัญหาทุกข์ใจร้อนใจต่างๆก็จะหมดไปจะคลี่คลาย ทริคเหมือนกันทุกครั้งที่ไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วก็ต้องอ้างอิงถึง พระแม่โพสพแล้วก็พระแม่ธรณีนะครับเป็นสักขีพยานในการทำบุญในครั้งนั้นของเรา นะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานดีๆแสดงเจตจำนงดีๆ ครบแล้วนะครับ นี่คือ อานิสงส์ตรงของการทำบุญกับการให้ชีวิตสัตว์ละกัน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำหรือสัตว์บก ให้ทริคไปหมดแล้ว เนาะ ก็ลองดูครับ อย่างที่ผมบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะ ทั้งมวลทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่ตัวเสริมตัวส่ง ไม่ใช่แก่น ไม่ใช่แกนหลัก แก่นและแกนหลักเหมือนเดิมครับ คือตัวเรา ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ดังนั้นทุกคนครับ เราทำดีได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว ขอให้ทุกคนมีสติในการใช้ชีวิตครับผม